คุณอยากเห็นอะไรจากภาครัฐ แล้วคุณคาดหวังอะไรบ้างกับการทำงานของภาครัฐ หลายคนคาดหวังให้ภาครัฐคิดถึงประชาชนเป็นหลัก ทำงานโดยเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง และทันกับความต้องการ เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณอยากบอก อยากให้รัฐช่วยแก้ปัญหา และรับฟังความคิดเห็นจากคุณใช่หรือไม่ วันนี้เราพร้อมรับฟังทุกเสียง ทุกความคิดเห็น ทุกข้อเสนอแนะจากคุณ มาร่วมเป็นกำลังในการขับเคลื่อนระบบราชการ เพียงเข้ามาร่วมแสดงความเห็น ออกไอเดีย แชร์ประสบการณ์ของคุณที่มีต่อภาครัฐได้ที่ www.opengovernment.go.th หรือ Facebook Page OpenGov Thailand เพราะเราเชื่อว่าเสียงของคุณคือพลังสำคัญในการปรับเปลี่ยนภาครัฐให้ดียิ่งขึ้น ทุกความเห็นของคุณจะเป็นแรงกระตุ้นและย้ำเตือนให้ภาครัฐต้องทำงานที่ตอบสนองเสียงของประชาชน มาร่วมกันออกแบบและสร้างสรรค์การให้บริการของรัฐ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และประชาชนได้รับบริการสาธารณะที่ทั่วถึง ตอบโจทย์ความต้องการอย่างตรงจุด ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมร่วมกันกับเรา เพราะเราเชื่อในเสียงของประชาชน Open Gov Thailand